ทำความรู้จัก VTuber ถามมาต่อไป งั้นเริ่มเลยนะสามสี่ชื่ออะไรคะ
เสือกไอ้
ชื่ออะไรคะ
ลอตโต้ครับซื้อเต็มลอตเตอรี่
ชื่อเล่นล่ะ
เรียกที่รักก็ได้นะครับ
เป็น VTuber แบบไหนงั้นเหรอ
เป็นวีที่เป็นได้แค่เพื่อนครับ
วันเกิดล่ะ
ที่สิบสองธันวา
อายุล่ะ
ผมยังไม่เกิด
เพศของคุณล่ะ
ผมว่าผมมีหำนะ
สูงเท่าไหร่เหรอ
ร้อยเจ็ดสิบ
อยู่ที่ไหนเหรอ
กาลาแลนด์ครับ
จุดเด่นล่ะคะ
ดองคลิปเก่งมากๆ
ไหนๆก็ลองพากย์เสียงทีสิ และที่ไหนเหรอ
YouTube ครับ
ตอนทักทายพูดอะไร
สวัสดีครับ
ตอนจากลาล่ะคะ
สวัสดีผีอมเตียงครับผม
โอชิมาร์กล่ะ
ไม่มี
แฮชแท็กไลฟ์ล่ะ
ตามนี้เลยครับ
fan art ล่ะ
ตามนี้เลยครับ
fan name ล่ะคะ
ท่านผู้เจริญ
สิ่งที่ชอบล่ะคะ
สีเขียวและสีดำครับผม
ของที่ชอบล่ะ
ชอบหี
ถนัดอะไรอย่างนั้นเหรอ
เป็นเพื่อนที่ดีครับ
ลองบอกรักสักหน่อยได้มา
Lux Knock Up.
ชอบทานอะไรเหรอคะ
บะหมี่เกี๊ยวครับ
ชอบดื่มอะไรเหรอ
นมครับ
ชอบมังงะแนวไหน
Dark
แนวอนิเมะล่ะ
Dark
เกมสุดรัก
เตอร์ติชครับ
เพลงที่ชอบล่ะ
ฤดูร้อนครับผม
ไม่ชอบอะไรเหรอ
ไม่ชอบตู่ครับ ตู่ภพธร
นับถือใครอยู่
พี่ต้อม จี ดี ซี ครับ
ความฝันของเธอล่ะ
มีเงินเยอะพอถมบ้านได้
ในตอนท้ายนี้ช่วยพูดอะไรสักหน่อยนะ
แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบขอบคุณมากจริงๆถ้าใครรักกันชอบกันก็กรุณากดไลค์กด subscribe ทิ้งไว้ให้กันหน่อยนะครับแต่พระคุณอย่างสูงเลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย